สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มีสินค้ามาทดลองนะครับ มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดดอกสว่านอเนกประสงค์นะครับ 5 ชิ้น 5 ขนาดนะครับ มีตั้งแต่ 3 มิลนะครับไปจนถึง 8 มิลนะครับ 3 4 5 นะครับแล้วก็ 6 มิลแล้วก็ 8 มิลนะครับตัวนี้นะครับมี 5 ขนาดนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมเคยรีวิว ดอกสว่านตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นดอกอเนกประสงค์นะครับ ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่อยากรู้นะครับว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับ ดูได้นะครับในคลิปเก่าของผมนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้นะครับ โฉมใหม่ นะครับ เป็นเซ็ตดอกสว่าน เป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ สวมเข้ากับหัวบล็อกนะครับ ลูกบล็อกนะครับ ที่เป็นแบบสวมเร็วนะครับท่านผู้ชมที่เป็นแบบเสียบปั๊บนะครับล็อกปุ๊บนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ หรือจะใช้กับสว่านทั่วไปธรรมดาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวก ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ สี่แฉก หัวมันจะเป็นแบบสี่แฉก ชุบด้วย น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับท่านผู้ชม เป็นทองเหลืองนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ความแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับอเนกประสงค์จริงๆผ่านนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบตัวนี้กัน ว่ามัน สามารถที่จะเจาะปูนได้ไหม เจาะไม้ได้ไหม เจาะกระเบื้องได้ไหม เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม แต่ไปดูประสิทธิภาพของมันนะครับ ว่ามันสามารถที่จะเจาะได้ไหมนะครับ ไปทดสอบกันเลยนะครับท่านผู้ชม ใช้สว่านไฟฟ้าธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ สว่านไม่กระแทกครับ ผมจะใช้เป็นดอก 6 มิลนะครับท่านผู้ชม ดอกขนาด 6 มิลนะครับ ไปทดสอบกันเลย เจาะได้สบายรูกลมสวยๆเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับรูกลมสวยๆดอกสว่านคมมากนะครับท่านผู้ชม เจาะนะครับผนังในห้องน้ำนะครับ สบายแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปทดสอบเจาะไม้ดูนะครับ เจาะไม้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมสบายๆเลยนะครับ ไม้ตรงนี้นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ไม่ถึงกับแข็งมากนะครับท่านผู้ชม แต่ก็เจาะได้สบายนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกับปูนกันเลย เจาะได้นะครับท่านผู้ชมไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าใช้กับดอกสว่าน ขอไปครับ ถ้าใช้กับสว่านกระแทกนะครับ รูมันจะสวยกว่านี้นะครับ และก็เจาะง่ายกว่านี้นะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ สรุปนะครับจากการทดสอบนะครับ เจาะไม้นะครับ เจาะกระเบื้อง เจาะปูนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเจาะปูนนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น สว่านกระแทกนะครับ จะได้ไม่เหนื่อยนะครับ เวลาในการเจาะนะครับแต่ถ้าเจาะกระเบื้องนะครับ เจาะไม้นะครับ สว่านธรรมดาเอาอยู่ครับท่านผู้ชม สว่านไร้สายก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ส่วนท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ดอกสว่านนะครับอเนกประสงค์สีแฉกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นเหมือน กระสุนปืนนะครับ กระสุนของ ขีปนาวุธ ก็ว่าได้นะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับรีวิวสินค้าต่อไปนะครับ นี่ครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ